กี้อะครับไม่ไม่ใช่คันเร่งค้างนะครับ เป็นอาการของซินจานซานจานไฟรั่วครับผมเดี๋ยวจะถอดให้ดูว่ามันรั่วจริงไหม เป็นอาการของซินจานไฟรั่วครับ บางคนคิดว่าเป็นคันเร่งค้างไม่ใช่ครับ คันเร่งปกติครับ แต่ว่าซินจานไฟมันรั่วมันก็เลยอากาศเลยเข้าทางนี้ ก็เลยทำให้เครื่องเครื่องลงช้า ตัวดูดจานไฟมันเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ บางทีบางช่างบางคนหรือว่าคนที่ไม่รู้ครับ ไม่มีประสบการณ์ แต่คิดว่า น้ำมันไอจะคิดว่าคันเร่งค้างครับผม อาการเมื่อกี้ แต่ที่จริงอ่ะซินจานไฟรั่วครับ เดี๋ยวประกอบ ประกอบเสร็จแล้วจะทำจะสตาร์ทให้ดูใหม่ เป็นซินจานไฟแล้วจะสตาร์ทให้ดูใหม่ว่าเออมันไม่รู้ มันคันเร่งมันไม่ได้ค้างครับ นะครับเป็นซินจานไฟ อาการของซินจานไฟรั่วมันจะมี อาการมันจะเป็นแบบ เครื่องไม่นิ่งครับ เครื่องยนต์ไม่นิ่ง บางทีติดยาก ติดแล้วเร่งแล้วลงลงช้า มันคล้ายๆคันเร่งค้างครับผม บางทีจะจะมีลูกบล็อกใช้ลูกบล็อกตอกครับแต่ว่าลูกบล็อกผมไม่ได้ถือมาด้วย อันนี้เป็นการทำง่ายๆครับผม บางคนอาจจะมีวิธีที่ทำดีกว่านี้ แต่ทำได้โอเคไม่เสียหายก็โอเคครับ ใส่ได้ไม่ไม่เสียหาย ซินไม่มีปัญหา โอเคครับเรียบร้อย ใส่กลับครับผม ทำแบบมืออาชีพเลยเร็วๆ ใครดูแล้วก็เอา เป็นแนวทางในการทำงานครับผม ไม่ว่ารุ่นไหนจะเป็นรุ่นไหนก็ตามครับ อาจารย์การจะคล้ายๆกันครับสองจังหวะ อาการจะคล้ายๆกันเลย จะเป็นไม่ใช่ Honda ก็ตามจะเป็น Suzuki Yamaha Kawasaki ครับจะอาการคล้ายๆกันครับก็คือ ถ้าซินจานไฟรั่วมันจะ เครื่องไม่นิ่ง ลงช้าครับ คล้ายๆคันเร่งค้าง จะสตาร์ทให้ดูครับ ลงปกติแล้วเครื่องนิ่งเลยปกติเลยครับ เห็นซินจานไฟแล้วไม่มีไม่มีค้างเหมือนเมื่อกี้แล้ว นะครับ โอเคครับ คลิปนี้